เมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2563 เวลา 10:30 น.โรงเรียนเมทนีดลจังหวัดขอนแก่น โรงเรียนเอกชนชั้นนำ โดยดร.อรทัยสันติเมทนีดล ผู้อำนวยการโรงเรียนเมทนีดล ได้เชิญสื่อมวลชนเข้าเยี่ยมชมระบบการเรียนการสอนของโรงเรียน เพื่อสร้างความมั่นใจ จากกระแสข่าวว่าครูทำร้ายนักเรียนที่เกิดขึ้นในประเทศขณะนี้ ดร.อรทัยสันติเมทนีดล ผู้อำนวยการโรงเรียนเมทนีดลได้แสดงความเสียใจกับข่าวที่เกิดขึ้น พร้อมให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นนักเรียนผู้ปกครองและที่เรียน และกล่าวว่า โรงเรียนเมทนีดลเป็นแห่งแรกของประเทศที่นำระบบเรียลไทม์มาใช้มากกว่า 13 ปีแล้ว เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองว่าดูแลลูกหลานปลอดภัย 100% ดูกิจวัตรลูกหลาน และการเรียนการสอนผ่านมือถือหรืออินเทอร์เน็ตได้ทั่วโลกตลอดเวลา ระบบการดูแลความปลอดภัย เราให้ผู้ช่วยพยาบาลมาเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแล นอกจากนั้นจะมีครูไทยครูต่างชาติทำหน้าที่ในการสอนอย่างใกล้ชิดและใส่ใจเป็นพิเศษ การดูแลเด็ก ตั้งแต่เช้าก่อนเข้าอาคารเรียน มีการเป่าลมสะอาด ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ตรวจสุขภาพปากฟันทั่วไป ล้างมือด้วยเจลล้างมือ ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อที่เท้าก่อนเข้าห้องเรียน เพื่อการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นอกจากเน้นการเรียนการสอน ระบบโรงเรียน 3 ภาษา หลักสูตร Oxford International แล้ว เด็กทุกคนจะต้องทำ CPR เป็นด้วย เน้นเรื่องการศึกษาควบคู่กับการแพทย์หรือสาธารณสุขไปด้วยกัน ตลอดระยะเวลา 13 ปี ตั้งแต่เปิดการเรียนการสอนมาได้ติดตั้งวงจรปิดระบบความปลอดภัยให้ผู้ปกครองสามารถดูบุตรหลานผ่านระบบออนไลน์ ผ่าน Facebook มือถือได้ทุกเวลา ทั้งระบบการดูแลภายในโรงเรียน หรือแม้แต่ รถรับส่ง ได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดและระบบความปลอดภัย พร้อมเครื่องมืออุปกรณ์และบุคลากรไว้อย่างเพียงพอครบถ้วน บุตรหลานอันเป็นที่รักและหัวใจของผู้ปกครอง ที่มอบความไว้วางใจให้กับพวกเราชาวโรงเรียนเมทนีดล จะดูแลและเอาใจใส่เป็นอย่างดี ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน
หัวใจหลักของคุณครูแล้วก็ พนักงานบุคลากรของโรงเรียนนะคะรวมถึงผู้อำนวยการเองก็คือเราต้องรักเด็กอะค่ะเราต้องรักเด็กจริงๆเราทำหน้าที่นี้นะคะเราต้องเรียกว่าเอาหัวใจผู้ปกครองมาเราต้องดูแลเขาเป็นอย่างดีนะคะตลอดทั้งวันอยากเห็นการเติบโตของเขาอยากให้เห็นว่าเขามาโรงเรียนถ้าเขามีความสุขแล้วเนี่ยเรียนก็รู้เรื่องเรียนก็ประสบผลสำเร็จนะคะแล้วครูก็ต้อง คิดบวกทุกคนคิดบวกนะคะเป็นกัลยาณมิตรต่อนักเรียนนะคะอันนี้ก็คือสิ่งสำคัญนะคะที่เราอยากจะให้ทุกคนระลึกถึงว่านะคะว่าการดูแลเด็กนี่เขาคืออนาคตของชาติเราอะค่ะอันนั้นเขาจะเติบโตได้ต้องมาจากทุกคนช่วยกันค่ะ